อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม
กับข้าวเด่นเย็นนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่บุ๋มฮะ
สวัสดีครับผมจักรบุ๋มแอะแอะครับผม
ครับ ผมปอนออนนิวส์ฮะบอกเลยเจอกับพวกเราพบกับความสนุกสนานและจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วประเทศ
เอางี้มีทั้งกินแล้วก็ทั้งเที่ยวไปที่ไหนแบบจะไปแบบซอกแซกไปเจาะลึกเอาให้รู้ไปเลยว่าที่ที่เราพาไปเที่ยวพาไปกินเนี่ยมันเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเราจะพาไปกินพาไปเที่ยวพาไปสนุกสนานที่ไหนนะครับตามพวกเรามา
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา vivo V23 e 5G เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ เกสต์เฮาส์ใจกลางเมือง ถนนรัชดาภิเษกซอย 36 แยก 9-13 The Icon Group
ไป
ยายอ้วนครับยายอ้วนยายอ้วนอยู่ไหนครับ
แม่อ้วน
ค่ะ
เจ้าของร้านเป็ดย่างยายอ้วน
ยายอ้วนนะคะ
ยายอ้วน
ยายอ้วน
แห่งร้าน
ยายอ้วนเป็ดย่าง
อันนี้เป็นการย่างเป็ดแบบสูตรของพี่ไมค์
ค่ะ
สูตรย่างเป็ดของพี่ไมค์มันคือยังไงแม่
ต้องย่างให้มันแห้งค่ะ
ย่างให้มันแห้ง
ย่างให้แห้ง
มันกรอบไปข้างนอกกรอบข้างในมันนุ่ม
เฮ้ย
แล้วการหมักล่ะแม่หมัก
เกลือค่ะ
แค่เกลือ
เกลือล้วนๆ
ค่ะ
และไอ้เกลือที่ว่าเป็นเกลืออะไรแม่
เป็นเกลือชาวบ้านนี่ก็ทำเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นนาเกลือแถวนี้เหรอ
เกลือก็ของที่นี่
อ๋อ ลืมบอกไปว่าพี่ไมค์เขามีนาเกลือ
เอาเหรอ
ใช่
ก็เอาเกลือจากนานั่นนะ
ค่ะ
โอ้โหเอามาหมัก
ค่ะ
แล้วก็ย่างให้มันกรอบ
ค่ะ
กรอบข้างนอกแต่ข้างในนี่เป็นไง
นุ่มค่ะ
นุ่มเลย
วันนี้ผมขออนุญาตวันได้ไหมแม่ผมขออนุญาตนั่งทานที่ร้านได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
ผมอยากได้แบบความเรียวไง
เอา
ได้ไหมแม่
ได้ค่ะ
จัดให้ผมตัวนะแม่นะอ่ะ
ค่ะ
ใช้เวลาย่างตัวหนึ่งนี่กี่นาทีแม่
2 ชั่วโมง
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
2 ชั่วโมงเลยเหรอ
อ๋อเพราะกลึงให้มันกรอบ
ไม่เห็นไฟ
ไม่เห็นไฟ
อ๋อคือจะใช้ถ่านอ่อนๆเหรอ อ๋อใช้เถ้า
อ๋อเหรออ๋อคือความร้อนจากถ่านแต่ว่าไม่มีถ่านไฟที่มันระอุแดงๆเราใช้ความร้อน
ไม่มีไฟแบบ ไม่เอาไฟแรงอ่ะ ค่อยๆเหรอ
จาก
ค่ะ
อ๋อ
2 ชั่วโมงพี่บุ๋ม
เป็นเคล็ดลับ
เฮ้ยเป็นเคล็ดนะ
อันนี้คือเคล็ดลับเลยใช่ไหม จากคนเฒ่าคนแก่ ของคนพี่ไม้เลยว่าการย่างเป็ดให้ได้หนังกรอบกรอบนอกนุ่มในต้องย่างแบบ ถ่านไปเรื่อยๆแล้วใช้เวลา2
อ่อนๆ ค่อยๆ
ชั่วโมง โอ้
โอ้โหเห็นแล้วก็ยังไงล่ะ
เอาดิลุยดิ
ก็จัดเลยได้ไหมล่ะ
แค่ข้าวเหนียวก็กินขาดแล้ว
ข้าวเหนียวก็คือปกติใส่ถุงธรรมดาแต่นี่ไม่ใช่
ห่อใบตอง
ต้องห่อใบตองนี่
โอ้โห
แหมสูตรยายอ้วนนะ
นี่เลย ขออนุญาตใช้มือนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมล้างมือแล้วนะครับ เป็ดย่างยายอ้วน สนใจแม่จ๋าฝากร้านอีกทีร้านอยู่ตรงไหน
หลังปราสาทหินพิมาย
หลังปราสาทหินพิมาย
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
พอดีเลย
พี่กนกวรรณสวัสดีครับโอ้โหนั่งก่อน
นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
นั่งก่อนเลย
เชิญเลยพี่เชิญเลยนี่
ไป โอ้โห
เจ้าของร้านใจดีพี่สาวผมเอง
จริงป่ะ โอ้โหนี่คุณไปสนิทกับเขาตอนไหนเนี่ย
มาพี่ไมค์ก็ต้องมาร้านนี้
โอ้โห
ผมเป็นคนที่ชอบกินอะไรง่ายๆ
นี่
นี่พี่ ที่นี่ บอกน้องหน่อยเขาเรียกว่าอะไร
ไทรงาม
ไทรงาม
อะไรคือไทรงาม ไทรงามก็คือสถานที่ท่องเที่ยว
เที่ยว
เป็นต้นไทร
มีสองที่แค่จ้ะ
คนมาเที่ยวไทรงามเนี่ยอาจจะน้อยแต่ทุกคนที่มาต้องแวะมาเห็นบอกต้องมากระดกวัน
ครับ
มากินผัดหมี่ที่ไม้
เอ้าต้องมากินผัดหมี่พี่วายที่ร้านกระดกวัน
ผัดหมี่ นอกจากผัดหมี่มีอะไรเด็ดอีกครับ
มีไก่ย่างมีส้มตำ
อ๋อ
มีลาบหมูหมูแดดเดียว
เอาแบบไม่อายน้องมันอะจัดมาให้หน่อยนะ
โอ้โห
ได้
เอาสัก 3-4 อย่างพอ
โอ้โห
ไปไง
ไปเตรียมมาขนาดนี้
full option full option
หมู
น้ำตกหมู
อันนี้
แต่อันนี้ลาบหมู
ลาบหมู
อันนี้หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
อันนี้ต้มยำปลาค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสก่อนเลย
โอ้โหแหมเห็นแล้วไม่ไหว
ชิมเลย ให้รู้ไงว่าเฮ้ยผมพามาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน
เป็นไง โอ้โห
นี่เดี๋ยวเอาเลยจัดเลย ดีจริง
เดี๋ยว ค้างคำถามไว้มันพิเศษยังไงน้ำตกหมู ที่นี่
หมูชิ้นใหญ่
รสชาติเป็นไง
หมูชิ้นใหญ่ใช้หมูเลยครับ
สันคอ
สันคอ สันคอไง น้ำตกหมูส่วนมากเขาจะใช้สันคอคอหมูย่างอ่ะ งานนุ่มป่ะ ดีจริง
สันคอ
กลิ่นข้าวคั่วมาเลยนะ ลาบหมู
ลาบ
เอาจริงๆผมสงสัยมานานแล้ว ถ้าเกิดว่า ผมไปร้านอาหารอีสานสักร้านหนึ่ง เวลาผมสั่งน้ำตกผมจะไม่สั่งลาบ
ทำไม
ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเหมือนกันอะ
มันเหมือนกันอะ
มันเหมือนกันไหม
เหม
มันไม่เหมือนไม่เหมือนื
อนตอน
มันเป็นตอน
เป็นตอนกับเป็นสับ
มันต่างกันยังไงต่างกันยังไง
ก็ต่างที่ texture ของเนื้อไง
อันนี้จะมีตับมีหนังนะ
สบายใจ
หมูแดดเดียว
จ้ะ
หมูแดดเดียว
อันนี้คือ
ต้มยำปลาจ้ะ
ต้มยำปลา
ปลานิลปลานิล
อ๋อ ปลานิลฮะ
เป็นต้มยำน้ำใส
นอกจากลูกค้าก็จะขอ
โอ้โห ควันกลุ่นเลยนะโอ้โหเดี๋ยวไปใส่ CG อ่ะ มันกลมกล่อมนะ
แต่เนื้อปลานี่
ดีไหม
นิ่มเลย
นิ่มป่ะ ปลาสดๆเลยนะ เพราะว่า
แต่ไม่คาวนะ
พี่ไมค์เขาใกล้น้ำใช่ไหมล่ะเขามีปลาแม่น้ำ แม่น้ำอะไรใกล้ๆพี่ไมค์
น้ำมูล
น้ำมูลอ้าวฝากร้านบอกหน่อยว่า ถ้าจะมาร้านกนกวันมาไงครับ
เจอร้านค้าร้านกนกวันนะคะ
อยู่ศูนย์อาหาร
อยู่ที่ศูนย์อาหารนะคะ
มีเบอร์โทรไหมจ๊ะ
มี 080 379 5969
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดราชการ ร้านกนกวันมาพี่ไมค์มานั่งทานที่นี่กันได้
ต้องมาฮะกนกวันครับ
ทีเด็ดง่ายๆสบายๆราคาสบายกระเป๋าอ่ะ
เอาละ เชื่อว่า พี่บุ๋มก็น่าจะหิวแหละนะ
ต้องจัดไม่อยากคุยกับใครตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีอารมณ์คุยแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมกับพี่บุ๋มแล้วก็พี่กนกวัน
ครับ
ขอตัวเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน
โจ้อาหารเขาเรียกโจ้อาหาร
เขาเรียกโจ้ใช่ไหม
มา
เอานะฮะคุณผู้ชมอย่าลืมนะใครมาพี่ไมค์มาไทรงามแล้วแวะร้านกนกวันกันด้วยนะครับนะครับเอาโอเคคุณผู้ชมฮะหมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอบหน้าพาไปกินที่ไหนถึงจะบอกแต่รับรองอร่อยแน่นอน
โอเคมาจัดกันต่อเลยนะ
เลย
โอ้โห
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้